สวัสดีค่ะ Handmade by Ubonsri นะคะ วันนี้จะทำดอกกุหลาบด้วย หลอดให้ดูนะคะ นี่ หลอดแบบนี้เลย หลอดที่เราใช้ดูดน้ำนี่แหละนะ มีสีเหลือง กุหลาบสีเหลือง สวยไหม กุหลาบสีแดง นี่หลอดดูดน้ำเหมือนกัน อันนี้สีม่วง ก็จะเป็น ลมพัด ไม่ได้ทำบนในห้องลมเลยแรง นะเราจะทำอันนี้คือกุหลาบ นี่ไม่ใช่นะเราเก็บก่อน กุหลาบที่ทำจากหลอดสามแบบ สามสีดีกว่า นี่หลอดสีแดง เดี๋ยวเราจะทำให้ดูจากหลอดสีแดงนะคะ วิธีการเป็นหลอดแบบ ดึงได้นะ ยืดงอได้ หลอดแบบงอได้ วิธีการทำนะคะ บีบกัน เห็นไหมหลอดกลมๆเนี่ยบีบครึ่ง แล้วก็มือลูดทีหนึ่งนะ ให้มัน ทีหรือสองทีให้มันแบนๆนิดนึงเพื่อเราจะง่าย เสร็จแล้วเราก็เริ่มนะคะ เริ่มบิด บิดเลยค่ะ บิดแบบนี้ เนี่ย บิดอย่างนี้เลย อ่ะ บิดหนึ่งที บิดทีที่สอง มือข้างซ้ายก็จับหมุนด้วย ข้างขวาก็บิด ขวาหมุนช่วยกันสองมือนะคะ ซ้าย หมุน หมุนตามอ่ะ หมุนตาม บิดแล้วหมุนตามไปเรื่อยๆ ก็เป็นกุหลาบ แต่ทีนี้เราจะทำดอกกุหลาบให้มันใหญ่ ให้มันใหญ่ขึ้น เห็นนะคะ ดอกเริ่มใหญ่ขึ้นแล้ว บีบตัวล่างไว้ด้วยนะ เพราะมันเดี๋ยวมันคาย หมุน หมุนบน หมุนขวามือ ช่วยกันสองมือนะคะ หมุนไปเรื่อยๆ ขยายให้มันสับวางได้ก็ดีนะ มันจะสวย มันจะกลีบที่สวย ถ้ามันสับได้นะ พยายามดัดมัน อีกทีหนึ่ง ทีนี้หมุนทีสุดท้าย หมุนทีสุดท้ายนะ พลิกลงไปข้างล่าง เห็นนะ พลิกลงไปข้างล่างทีสุดท้าย พลิกลงไปข้างล่าง จับทรงหน่อย ดูว่าเป็นไง ที่เราจะเอาแม็กมาช่วยนะ แม็กช่วย กดไว้นะ อย่าปล่อยนะ ปล่อยก็หลุดปุ๊บเลย เอาแม็กมาช่วยยึดให้อยู่ บีบไป แล้วก็แม็กทีหนึ่ง แล้วก็จับรูปจับทรงนะ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นกุหลาบแบบดอกใหญ่เลยนะ เห็นไหม เห็นไหมคะ เป็นกุหลาบแบบดอกใหญ่ มันจะมองไม่เห็นก็จะโฟกัส ตัวนี้เป็นกุหลาบดอกใหญ่เลยนะคะ ที่เราทำไว้ สีเหลือง สีแดง นี่ สามดอก เป็นกุหลาบแบบดอกใหญ่ สีม่วง เห็นไหมคะ ก็ประมาณนี้นะใช้หลอดดูดน้ำทำนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อจะไม่พลาดผลงานใหม่ๆขอบคุณมากสวัสดีค่ะ